โอเคนั่น ไม้โอ win เต็มช่อง โอ้ สวย โอ้ ให้ตายสิ ดูนั่นสิ big win เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ ไม้ห้า หก เจ็ดร้อยแล้ว โอ้โห mega win โอ้ ให้ตายสิ มาครับ ว่ามันจะสิ้นสุดเท่าไหร่ โอ้ super mega win โอ้ ให้ตายสิ ดูนั่นสิ พันห้า
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบส่งใจให้นิดนิดแต่ดูเธอเฉยเฉยเลย
กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋าคมtv นะครับ วันนี้ก็จะมาลองเล่นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะครับ ก็เขาได้ยินว่าเขาเล่นเกมนี้กันมีแต่เกลือเข้า free spin ก็ยาก ผมก็จะมาลองเล่นดูนะว่ามันเล่นได้ไหม ก็จะเริ่มไปที่ bet เท่าไหร่ดีนะท่านผู้ชม เอาไปที่ bet ละแปดไหมสิบสองดีกว่า โอเค เริ่ม ก็ bet สิบสองนะ ทุนสองร้อยดูกันว่าวันนี้เขาจะแจกไหมเพราะว่าเป็นเกมใหม่ โอเค เริ่ม มา ก็ยังเกลือ โอ้สิบมา โอเค คูณสอง มาดูนะว่าวันนี้จะเกลือเหมือนที่เขาล่ำลือกันไหมเกมนี้ ไป โอเคโอเค คูณสองมา โอเค เต็มช่อง คูณสามโอเค มา คูณสี่โอเค ต่อเนื่องนะ คูณห้าไป เอ คูณหก เจ็ดสิบสองแล้ว คูณเจ็ดโอ้ เยี่ยม คูณแปด คูณเก้าไหม โอ้โห big win มานะ เท่าไหร่แล้ว โอ้โห ห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาท โอ้โห โอ้โห เล่นแป๊บเดียวนะเนี่ย โอ้ ได้อยู่นะ ใครว่าเกลือนี่ เอ มันไม่เกลือนะ ก็จะปรับ bet ไปแล้วกัน ไปที่ bet เท่าไหร่ดี ยี่สิบแล้วกัน โอเค เริ่ม มานะ โอ้ มันไม่ได้เกลือนะเนี่ย ใครว่าเกลือเกมนี้ ก็ได้อยู่ โอเค แล้วผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะ ตามสูตรเหมือนเกมอื่นๆ ไป ลุยเลย มามามา มันจะมาไหม เพราะว่าเล่นไปยังไม่ถึง โอ้โห มาแล้ว โอ้ เยี่ยม คูณเท่าไหร่ โอเคไปเรื่อยๆเพราะว่าเกมนี้ เป็นเกมที่มาใหม่นะภาพสวย แล้วก็ intro เสียงเกมก็เยี่ยมอยู่ มาคูณนะถ้ามันเข้า combo ไปมันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะ ถ้ายิ่งคูณยิ่งมากยิ่งเข้าเป็นโอกาสที่เข้าอ่า big win นะโอเคนั่น ไม้โอ win เต็มช่องโอ้สวย โอ้ให้ตายสิ ดูนั่นสิ big win เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ ไม้ห้า หก เจ็ดร้อยแล้วโอ้โห mega win โอ้ให้ตายสิ มาครับว่ามันจะสิ้นสุดเท่าไหร่โอ้ super mega win โอ้ ให้ตายสิ ดูนั่นสิ พันห้าสี่สิบแปด โอเค เยี่ยม โอ้มันไม่เกลือนะเพื่อนๆใครว่าเกลือ ผมก็จะเล่นเกมเร็วไปเลยนะ ไปที่ bet ละหกสิบไปเลย โอเค ไม่รีรอไม่ชักช้าว่า พี จี โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า ไปที่ bet ละแปดสิบโอเคป่ะเริ่ม ก็สำหรับเกม พี จี มัน ไม่ ไม่ต้องแบบเล่น ช้านะ ค่อนข้างที่จะเป็นเกมเร็ว โอ้คูณสี่ โอ้เยี่ยม เยี่ยมยอดเลยเป็นอะไรที่ เยี่ยมมากก็สำหรับเกมนี้ผมก็เล่นเป็นครั้งแรกนะมาลองดูมี คุณคนหนึ่งมาเม้นอยู่ว่าให้ผมเล่นเกมนี้ให้ดู ก็จัดให้ตามคำขอเลยนะเอ โอเค เท่าไหร่นั่น โอ้เกลือฉันไม่ชอบเกลือโอ้คูณสองโอ้ คอมโบต่อเนื่องนะร้อยห้าสิบคูณสี่ โอ้ ได้อยู่ โอ้เจมา มาอีกไหมเอ โอ้ตอนนี้ก็พันแปดแล้วโอ้ใช้เวลาแค่ สี่กว่านาทีนะ ก็ ผมว่ามันเร็วกว่าโรม่าอยู่นะ พี จี ก็เป็นเกมสไตล์นี้ครับได้เร็วเสียเร็วแต่เวลาได้ก็โอเคอยู่ นั่นไง ก็เหมือนเดิมนะ สำหรับเกมนี้ สำหรับเกมนี้ไม่แนะนำให้เล่นตาม ดูเพื่อเพื่อเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมือนเดิมไม่แนะนำนะ ก็ตอนนี้ไปเบ็ดละร้อยแล้ว ก็โอ้ผมว่ามันเร็วนะเกมนี้ตั้งแต่ผมเล่นมาเล่นอาแปะเล่น เกมทุกอย่างที่เป็นของ พี จี เกมนี้เป็นอะไรที่ขึ้นเร็วมาก โอ้เยี่ยม ไปสิบมา คูณสองเข้าไป มาอีกไหมโอ้ เยี่ยมโอ้เต็มช่องคูณสามโอ้ให้ตายสิมาดูกันนะว่ามันจะเข้า free spin ไหม เพราะว่าเขาว่ามันเข้า free spin ยากมากเกมนี้ ว่าเพื่อนผมลองปั่นกันไปก็ ชนิดที่ว่าท้อกันเลยทีเดียว ชนิดที่ว่าฝากเข้าไป เงินหายหมด โอเค ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นดวงผมไหมแต่ว่าผมเล่นมาตอนนี้ก็ขึ้นไปที่ สามพัน เกือบ สี่พัน แล้วนะ ไม่กี่นาทีนะ เพื่อนๆก็ดูดูเอาเองแล้วกัน โอ้นั่น โอเค เอ้า free spin ใช่ไหม โอ้ scatter ถ้าเอ้าผมลืมบอกว่าเกมนี้ถ้าว่า scatter มาสามตัวมันก็จะเข้าไปลุ้น free spin นะ โอเคเมื่อกี้มาแค่สองตัวเลยไม่เข้า ไปลุยกันต่อนะแต่ว่ามัน มันเหมือนจะมานะผมว่า ก็ลุ้นกันเอา เพราะว่าผมก็เล่นเป็นครั้งแรกเหมือนกันมาเล่นให้ดูว่ามันไม่เกลือ ก็สำหรับช่วงเวลาผมเล่นตอนนี้ก็เหมือนเดิมผมชอบเล่น ตอนดึก ตีหนึ่งครึ่ง เพราะว่าผมเป็นคนนอนดึกเลยทีเดียวก็จะมานอนกลางวันเอา โอเคไป ตอนนี้ก็ยังเกลืออยู่นะโอเค scatter มาไหมสองอันแล้ว สองอันแล้วนะ ผมต้องการแค่อันเดียวโอ้สามแล้ว มา โอเค ตอนนี้ก็เข้าไปเล่นเกมได้แล้ว โอเค free spin สิบสอง free spin กดไปสตาร์ทไป มามาลุ้นกันนะว่ามันจะได้ไหม โอเคใครว่าเข้ายากผมว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะโอเคโอ้นั่นจะเข้าอีกไหม โอเค ลุ้นกันต่อเลย มาไหม มันจะมาไหม เอ้ยเหมือนจะมา ก็ เข้าง่ายเลยนะเกมนี้ โอ้ไม่น่าเชื่อ โอเคเหลือกี่ มันจะไม่แตกโอ้เต็มช่อง คูณไปดีหกร้อยเก้าสิบแล้วคูณสี่แปดร้อย คูณห้า คูณหก คูณหก โอเค สวยครับ เงินรางวัลรวมเท่าไหร่ พันแปดห้าสิบบาท โอ้เยี่ยม ก็ได้อยู่นะ ตอนนี้ก็สี่พันแล้ว ก็จะปรับ bet หน่อย อ่ะ ลอง bet ละร้อยยี่สิบแล้วกัน ไปลุย ก็ตอนนี้เล่นตอนคืนนะ ก็ได้ยินเสียงหมาหอนด้วย โอ้นั่น เท่าไหร่ แปดร้อยห้าสิบแปด โอเค bet ร้อยยี่สิบ เพราะข้อดีของเกมนี้มันก็จะปรับ bet ได้สูงนะเมื่อกี้นี่ที่เห็น โอเค อืม คิว สิบต่อ โอเค อืม ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยนะ เกมนี้ เอ โอเค สิบ มาอีกไหม อืม ค่อนข้างเล่นง่ายนะ เกมนี้ ผมว่า เพราะว่ามันเข้าให้เรื่อยๆเลย โอเค ก็จะคูณไปเรื่อยๆ J คูณสอง โอ้ สวย คูณ อืม คูณสาม โอเค คูณห้า โอ้ big win เข้าไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ big win เข้าทีทีไปเลย โอ้ เยี่ยม สามร้อย โอ้ย สามพันเก้าร้อย โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นมา เจ็ดพัน แล้วนะ โอ้ ใช้เวลาเล่นแค่ สิบ นาที มันเป็นอะไรที่เยี่ยมอยู่นะ สำหรับเกมนี้ ก็ลอง ลองเอาไปเล่นกันได้นะ มา หรือจะพอแค่นี้ อ๋อ ผมก็จะพอแค่นี้นะ เพราะว่าเล่นไปตามเป้าละ เอาแค่นี้มาเล่นให้ดูกันเฉยๆ เกมนี้ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็ได้มา เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบแปด บาท โอเค ฝากติดตามช่องเก๋าคมtvด้วย ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ฮ่าฮ่ากูแก่แล้วไอ้สัตว์ กูแก่แล้วไอ้เหี้ย กูละแก่แล้วไอ้สัตว์ แต่กูยังคุยเข็งฮะ <laughs> กูแก่แล้วแต่คุยเข็งไอ้เหี้ย มึงฟังทีนะ